แท้แด มาชมการทำงานของหุ่นยนต์ส่งอาหารตามห้องในโรงแรมที่แสนน่ารักตัวนี้กันนะครับ น้องสามารถขึ้นลิฟต์ได้ด้วยตัวเอง โทรหาผู้รับที่อยู่ในห้อง และมี character เป็นเด็กน้อยที่แสนน่ารักด้วยล่ะครับ มาชมการทำงานของน้องกันนะครับ
น่ารักมากลูก หน้าน้องมาโลเลยลูก เหมือนใช่ไหมลูก ไม่เหมือน
น้องไปไม่ลาสักคำ
น่ารักตั้งแต่โทรศัพท์มาเลยจ้า น้องโทรศัพท์มาเป็นเสียงน้องเลยนะ
แต่
น้องบอกว่า ไวไม่ของคุณถึงห้องแล้ว มาเปิดประตูรับไวไม่จากผมหน่อยครับ